สัมภาษณ์หน่อยทราบจากที่ไหนกันเนี่ย
จาก Google ค่ะ
จาก Google แล้วเป็นยังไงครับที่ทำไปจากแนวกระดูกสันหลังคดเนี่ยทำไปครั้งแรกนี่เป็นยังไงบ้าง
รู้สึกดีค่ะ
ดีขึ้นมากไหมฮะ
ใช่ค่ะ เพราะมี scoliosis ก็ช่วยได้
อ๋อครับผมเนี่ยแนวกระดูกสันหลังคดนะครับ ถ้าใครเป็นลักษณะอย่างนี้สามารถบำบัดได้นะครับ แต่ต้องใช้ระยะเวลา กับการที่เป็นอยู่นะครับ ครับผมครับขอบคุณครับ นะ ก่อนทำ เป็นไง เริ่มสบายยัง
Yeah.
เย่ใช่ไหม เอารูปแรกกับรูปที่สองให้พี่เขาดู อืม อืม เป็นไงโล่งขึ้นไหม
Yeah.
โล่งไหม ให้พี่เขาดูเนี่ย